สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันนี้นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ สามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานในวันนี้ ต่อมานะคะ เป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางประจำวันนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดบาทหกสิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ แปดสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้นสามชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ แปดสิบเอ็ดบาทเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทหกสิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเยอะเลยนะคะสำหรับยางแผ่นรมควันค่ะ สุดท้ายยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลาง ห้าสิบห้าบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ ห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับราคากลางของยางพาราทั้ง สี่ ชนิดวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดนะคะ ส่วนราคารับซื้อยางท้องถิ่น ราคาเท่าไหร่สามารถแจ้งมาได้เช่นเคยค่ะ